สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดู หนึ่งจุดเก้า งบน้อยๆนะฮะก็เอ่อมีแค่ remap แล้วก็ อุด อี จี อาร์ แค่นั้นเอง อุด อี จี อาร์ เขาอุดมาอยู่แล้ว ก็ง่ายๆคือมา remap กับเทอร์โบ งบประหยัดวาล์วไม่ต้องแก้ พาไปลองดูเลยแล้วกัน ไม่มีควันนะ ดูไหมดูไหม ร้อยสี่นะยังไวนี่ อยากดูควันไหม เดี๋ยวเราให้ดูควันดีกว่าว่า สเต็ปเนี้ยแรงไร้ควัน ไม่ต้องแก้วาล์ว หันไปดูข้างหลัง มีควันป่ะ
ไม่มีควัน
ดูไหมดูไหม ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆโอ้ยพอแล้วน้ำหมด เดี๋ยวพาไป test แบบยาวๆดูสักหน่อยหนึ่งดีกว่า ขับง่ายนะครับนี่เกียร์สี่ ความเร็วประมาณแปดสิบเก้าสิบใช้เกียร์สี่ได้ ดูดิ มาเลยไม่มีควันด้วยหันไปดูอีกที เดี๋ยวความเร็วร้อยหนึ่งแล้ว โคตรเฟี้ยวสเต็ปเนี้ย สเต็ปนี้ก็งบประมาณนะฮะ ถ้าเอาเทอร์โบตัวมีประกันก็อยู่เบ็ดเสร็จประมาณ สองหมื่นสอง ถือว่าโอเคนะ สองหมื่นสองไม่รวมอุดยานะ อุดยาอีกพันกว่าบาท เพราะว่าสเต็ปนี้ก็มีแค่เทอร์โบกับ remap นะครับ กล่องไม่มีเดี๋ยวเราพามาดูเต็มๆนะวิ่งยังไง ไม่ดูไหม ช่วงล่างก็ไม่ค่อยดีด้วยรถลูกค้าเนี่ย
<laughs>
ไม่มีควันด้วยนะประเด็นเลยอ่ะ
ใช่
สี่สิบกว่า ป่ะเดี๋ยวผมจะพาไปลองกันว่าสเต็ปเนี้ย สองหมื่นสองเนี่ย จมไม่ไหม ถามกันเยอะแล้วเกินจมไม่ไหม คันนี้ยังไม่ได้แก้วาล์วนะครับผมก็เลยจูนสเต็ปแบบที่ไม่ต้องแก้วาล์วไปก่อนอนาคตอัพได้นะฮะ เขาชอบลากกันแบบยาวๆ วาล์วอีกครับกูโอ้โหจะถึงสองร้อยไม่ได้ไอ้เหี้ยวาล์วขนาดนี้เอาไป ถ้าไม่ว่าวนะรู้เรื่องไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วว่าวแล้วนิ่งด้วยนะ เกียร์ห้าแล้วดูความเร็ว โอ้ช่วงล่างก็เหี้ยเหี้ย ไม่ไหวว่ะช่วงล่างเจ๊ง
ไม่ได้เหรอ
เออมึงดูดิมึงดูตัวกูดิ โยกไปโยกมาเนี่ยไอ้เหี้ยร้อยแปดยังอยู่เกียร์ห้าอยู่เห็นป่ะ แล้วล่างได้อีกนะ
ยังโห
ถึงแน่นอนเราสองร้อยท่านผู้ชมแต่ว่าไม่แนะนำให้ขับหรอกครับความเร็วสองร้อยนี่ พลาดชีวิตไปเยอะแล้ว
อ่าใช่
ขนาดขับร้อยเดียวยังตายกันเลยนะ
ใช่
ก็แนะนำอย่าขับเร็วฮะ ทำไว้เอากำลังครับไว้ใช้ในยามจำเป็นเร่งแซงพูดปาดขับสนุกแบบนี้พอดีกว่า พวก ขับเร็วๆผมไม่แนะนำเลย เพราะว่าถนนก็ไม่คือถ้าถนนมันดีก็อีกเรื่องหนึ่งเมืองนอกเขาขับกันสองสามร้อยนะความเร็วอ่ะ
อืม
สองร้อยกว่าสามร้อยแต่ถนนเขาโอเค ถนนมันรองรับ มีถนนก็ไม่รองรับเอ่อคนที่ใช้ รถใช้ถนนร่วมกันก็มีทั้งคนที่เขาเคารพกฎแล้วไม่เคารพกฎแล้วคิดสภาพขับขับอยู่เจอคนที่เขา ไม่ได้เคารพกฎดิก็เรียบร้อย แล้วแล้วยิ่งคุณทำความเร็วสูงนั่นคือคุณก็ไม่เคารพกฎละหนึ่งอย่างถูกไหม แต่อย่างเป็นผมเนี่ยผมขับต่างจังหวัดอย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปอะผมก็ขับอยู่ร้อยหน่อยๆถามว่ากฎเขามีร้อยหนึ่งขยับมาร้อยยี่ผมขับอยู่ในกฎไหมอาจจะมีเลยบ้าง ร้อยสามร้อยสี่ในบางจังหวะแต่ว่ายังไงผมก็ยืนพื้นประมาณร้อยยี่ร้อยสามอยู่ยาวๆ ไปกับครอบครัวไม่ต้องขับลงขับเร็วหรอกถึงเหมือนกัน
อืม
ช้าเหมือนกันนิดหน่อยช่างมันเถอะ
อืม
เคยนะโหแบบกดแบบปื๊ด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 ที่ไปถึงก่อนดีใจตายห่าเลยมึง
<laughs>
ไอสัตว์หารู้ไหม กินน้ำมันกว่าเขาอีก
เออ
แล้วไปถึงก่อน ทำไงอ่ะไอ้เหี้ยเปิดประตูบ้านให้เขาอีกไอ้สัตว์พอมาถึงที่หลังเดินขี่เข้าเลยสบายไอ้เหี้ย เนี่ยทุกวันนี้ไปยิงปืนสนามบีบีกันอ่ะ กลับจากสนามยิงปืนนะกูสตาร์ทรถคนแรกเลยถึงร้านคนสุดท้าย ไม่ต้องเปิดประตู
เออ
มีคนเปิดให้จะไม่รู้จะรีบไปไหน
เออใช่
ขับแบบชิวๆอ่ะ โอเคฮะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับ หนึ่งจุดเก้า step นี้ สองพันห้าร้อย ก็ทำ step นี้ได้นะฮะก็ งบพอๆกัน แล้วก็ถ้าคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่มีถูกกว่านี้อีกไหมเทอร์โบกับ remap เนี่ยหมื่นกว่าบาทก็มีครับ แต่ถ้าเอาแบบมีประกันประกันขาดอย่างเงี้ย ก็สองหมื่นหน่อยๆสองหมื่นสองประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันครับสวัสดี